สวัสดีครับวันนี้กลุ่มของพวกเราชื่อกลุ่มว่า Raven ก็ มานำเสนอเป็นเกมที่ชื่อว่า Little Crescent ครับ ซึ่งสมาชิกของพวกเราก็มีสามคนตามรายชื่อที่เห็นไปเลยครับ เอ่อพูดถึงเกม Little Crescent ของเรานะครับเราก็นำเสนอ Little Crescent มาจากธีมที่เอ่อในภาพของเรา นึกถึงครัวซองครับก็เลยสร้างเป็นเกมเกี่ยวกับการผจญภัยของ Crescent Knight หรือว่าเป็นอัศวินครัวซองที่เดินทางออกปราบ monster ต่างๆในดินแดนที่ทุกสิ่งทุกอย่างหน้าตาเหมือนอาหารไปซะหมดครับเพื่อที่จะแบบว่าดับความกระหายของเขาซะเองแล้วก็เอาชนะความหิวของเขาให้ได้ในสักวัน ซึ่งผมก็เจตนาทำให้ตัว setting อะมันเป็นออกเป็น Grim World ที่เต็มไปด้วยความหิวโหยครับ จริงๆกฎของเกมนี้เนี่ยเราจะได้เล่นเป็น Crescent Knight ที่แสวงหาวิธีการที่จะดับกระหาย เอ่อดับความหิวของตัวเองซึ่งเขาก็จะเดินทางอยู่ในดินแดนที่ชื่อว่า Purgatory หรือว่าแดนชำระ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยปรากฏอยู่ในรูปแบบของอาหารตลอดการทดสอบของเขา เราก็จะต้องคอยรักษาสิ่งที่เรียกว่าหลอด hunger bar เอาไว้ไม่ให้หลอดเนี้ยหมดลงเพราะว่าถ้าหลอดเนี้ยหมดลงเราก็จะตายทันที แล้วเราก็จะต้องคอย โจมตีแล้วก็กลืนกิน monster เพื่อที่เราจะเติมเต็มหลอดความหิวของเราให้กลับมาอีกครั้งครับเพราะว่าหลอดของเราก็จะลดลงเรื่อยๆหลังจากที่เราสามารถโจมตีมอนไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้สิ่งที่เรียกว่าเป็น fragment of enlightenment ขึ้นมาซึ่งเราจะต้องเก็บชิ้นส่วนนี้ทั้งหมดสามชิ้นในการที่จะจบเกมได้เมื่อเราเก็บถึงสามชิ้นเราก็จะได้เจอกับเป็น Gate of Truth ซึ่งก็เหมือนกับว่าเป็นอ่าประตูไปสู่การจบเกมครับ แล้วเราจบเกมก็จะมีแบบเป็นเนื้อเรื่องเล็กๆน้อยๆเป็น cutscene ก่อนจบเกมครับแต่เนื่องจากด้วยเหตุสุดวิสัยก็เลยทำให้กลุ่มของเราเนี่ยตอนนี้ทำออกมาได้แค่ฉากเดินเท่านั้นครับ ก็ตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง run ตัวใน Eclipse ให้ดูครับ อ๋อเดี๋ยวนะกด ทางด้านบน นี่ครับก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้ครับขึ้นมาก็เป็นปกที่ ทีมงานของเราก็ช่วยกันทำครับ ตอนนี้มันจะมี new game load save option แล้วก็ exit ซึ่ง option เราก็เปิดได้แต่ว่ามันยังไม่ได้แก้ไขอะไรได้มาก แล้วก็ ถ้ากด โหลด save เนี่ยก็ยังทำอะไรไม่ได้แต่กด new game มันจะเป็นฉากหนึ่งก็ เราตัวละครเดินได้ตัวละครก็จะมี sprite ในการเคลื่อนที่ซ้ายอยู่สี่อันเคลื่อนที่ขวาอยู่สี่อันแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเราปล่อยให้ตัวละครหยุดนิ่งอยู่กับที่ ก็จะตัวละครจะกลับสู่เป็น idle animation ก็ อ่านั่นนึงนะครับเดี๋ยวกด run ใหม่ก็ ถ้ากด exit ก็จะทำการออกจากเกม เดี๋ยวทีนี้ก็ให้เพื่อนลอง run ใน terminal แล้วกันครับ อะเชิญครับ
ว่า อันนี้ก็รันใน terminal แล้วก็ส่วนของ ยู เอ็ม แอล เดี๋ยวจะให้แป้งพูด ยู เอ็ม แอล ก่อนแล้วก็ถึงจะกลับมานำเสนอโค้ดตรงนี้ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะอยู่ในส่วนของ ยู เอ็ม แอล นะคะ เราก็จะมี
เออ
จริงๆถ้าเกิดว่า
แชร์รูปเลยแชร์จอเลย
ว่าแชร์จอเลยใช่ปะคีคีคีสักครู่นะคะ เอ่ออีเออนี่ป่ะ แล้วก็กดแชร์ อันนี้นะคะก็คือ ยู เอ็ม แอล ที่พวกเราอืมของงานของพวกเรานะคะ มันก็จะมี main นะคะ ซึ่งมันก็จะเอาไว้ใช้ในกลุ่มพวกแอปพลิเคชันอะไรได้แต่ว่าเราจะมาพูดถึงเรื่องตัวหลักๆกันก่อนนะคะ นั่นก็คือพวก Key พวก Entity Game Panel Asset Setter Key Handler Mon แล้วก็ Player นะคะ คือเราจะมีเป็นคล้ายๆกับ Super ก็คือเป็น master เออ super แหละ ก็จะเป็นตัวที่ชื่อว่า entity เลย หลังจากนั้นเราก็แตกออกมาได้เป็น player กับ mon แล้วก็ใช้พวก key handler อย่างนี้ พวก mon นี่เราก็จะ คือคือทุกตัวมันจะนับเป็น entity แล้วก็
แล้วก็ key hand ใช่ใช่แล้วมันก็ extend มาจาก entity
ใช่ใช่
แล้ว key handler นี้มันมีปุ่มไหนบ้างที่กดได้
เอา key handler ก็จะมีปุ่มที่เป็น key อยู่ก็คือ อันนี้ครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับเอ๊ะ มันบ อก
W A S D
ใช่ครับ W A S แล้วก็ S เดี๋ยวนะ W A X D นี่ครับ ถ้าเป็น walk ก็จะมี W เป็น up A เป็น left S เป็น down แล้วก็ D เป็น right ครับ
อืม
ต่อไปก็พวกต่อไปมันก็จะมีพวก
งั้นก็
asset setter แล้วก็มีพวก game panel game panel แล้วก็จะตั้งค่าต่างๆเอาไว้นะครับ อันนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ครับ แค่ต่อเลย
โอเค ถ้าอย่างนั้นก็จะ อืม มาดูที่ส่วนของโค้ดก็คือตอนตรง Player เนี้ยมันก็จะ extend entity แล้วก็ Monster ก็จะ extend entity ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้มันก็จะมี set action ซึ่ง extend มาจาก entity เพราะว่า entity มันก็จะมี set action เป็นฟังก์ชันเปล่าๆอยู่ ตรงนี้ มันยำโรนก็เลยใช้ set action ได้ ส่วน access modifier ก็จะมีพวกนี้เป็น public final int หรือว่าพวกนี้ก็จะเป็น public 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 อันนี้ไม่ได้เขียนว่า public หรือ private Asset Setter มันก็จะบอกว่าตอนเปิดเกมมาให้เอาอะไรไปวางที่ไหนแบบเอา monster ไปวางตรงไหนของหน้าจอเกม panel แล้วก็อันนี้เป็น class entity คือที่เราจะนำเสนอคือคลาสนี้ void update นี้ก็ใน player ก็จะไม่ต้องมี void update แล้วเพราะว่ามัน inherit มาจาก entity ได้เลย แล้วก็มี void draw กับ void void update กับ void draw ให้ตัวลูกของมันเอาไปใช้ได้เลยค่ะขอจบการนำเสนอเท่านี้ค่ะ